โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานนะครับ ยานแม่ขึ้นชั้นบรรยากาศไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของเจ้า Forza สามห้าศูนย์ สีฟ้า สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนะครับ เท่ๆคันนี้เลยนะอ่ะ วันนี้เจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันเท่คันนี้นะครับ กลับมาจัดชุดกล่องสามใบนี่ฮะ ชุดกล่องสามใบเซ็ตยอดนิยม เซตนี้เลยนะครับ อ่า เซตบนก็ตัวกล่องบนจะเป็น SHAD เอช เอช สี่สิบแปด เอ็กซ์ นะครับ ทำไมผมถึงเรียกว่าเป็น SHAD เอช เอช สี่สิบแปด เอ็กซ์ เพราะมันเป็นตัว ออปชั่น full ที่สุดนะครับ เป็นตัวที่มี อ่า ฝาครอบลาย Kevlar แบบนี้มาให้ นี่ฮะ นี่มีฝาครอบมาให้เลยนะครับ แบบนี้ครับ และ ตัว cargo rack นะครับ ที่เป็น cargo rack ของแท้จาก SHAD สามารถที่จะมัดกระเป๋ากันน้ำได้เลย นี่ครับ เท่ๆแบบนี้เลย อ่า ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พร้อมเบาะพิง อ่า แล้วก็ชุดข้างนะครับ เป็นกล่องข้างรุ่นยอดนิยมก็คือ SHAD เอช เอช ยี่สิบสาม ความจุข้างละ ยี่สิบสาม ลิตร นี่ครับ ลงตัวพร้อมกับชุด rack ตรงรุ่นนะครับ rack ข้างตรงรุ่นจาก Panther Moto เซ็ตยอดนิยมนะครับ ในส่วนของตัว rack อย่างที่เราเคยบอกกันนะครับ ว่าตัว rack เนี่ยจำเป็นเราแนะนำมากๆก็คือแนะนำให้เปลี่ยนตัวกันตกเนี่ย นะครับ เป็นของรุ่น สามร้อย นะฮะ ตัวกันตกเป็นของรุ่น สามร้อย เพราะมันมีความแข็งแรงมากกว่า และมีรูที่จะใส่น็อต ยึดตัว rack ท้ายและก็ rack ข้างแบบนี้นะครับ ตัว rack ท้ายลูกค้าเลือกจัด นะครับ เป็น Revolution นะครับ จากคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาว่า Revolution กับ จี ที อาร์ ต่างกันอย่างไร มีอะไรต่างกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วหนึ่งก็คือเขาเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ สอง จุดที่แตกต่างกันและเห็นชัดเจนก็คือตรงนี้ครับ ตรงขายึดตรงนี้ ถ้าเป็น จี ที อาร์ ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมจะบางกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Revolution เนี่ยเขาจะเป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี อย่างหนามาให้แบบนี้เลย นะครับ ทั้งหน้าและหลัง นะครับ ทั้งหน้าและหลัง อ่า ก็ดูแข็งแรงนะครับ ดูแข็งแรงแล้วก็ดูเนี้ยบ นี่เลย เวลาที่เรายึดกับ SHAD เอช เอช สี่สิบแปด ก็จะลงตัวและสวยงามออกมาแบบนี้ อันนี้เราที่ข้างใต้ นะครับ ในชุดกล่องสามใบแล้วก็ rack ข้างของ Panther Moto เนี่ยนะ เราจะมีชุดค้ำหลังให้แบบนี้ จุดประสงค์ของมันก็คือเพื่อรักษาสมดุลแล้วก็ไม่ให้มันแกว่งนะครับ ไม่ให้กล่องมันแกว่งแล้วก็สั่นสะเทือนเวลาที่ขับขี่ แล้วก็บรรทุกของแบบจริงๆนั่นเองนะครับ ก็ออกมาลงตัวแบบนี้เลย นี่ครับ ในกรณีที่เราจะต้องเอากล่องออกจากตัวรถก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับสำหรับ SHAD เอช เอช ยี่สิบสาม เปิดฝาครับ แล้วก็จะมีตัวสลักอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มสไลด์แล้วก็ยกขึ้นได้เลย นี่ครับแบบนี้ฟับ อ่า ตัว rack ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น rack ที่อยู่กับตัวรถ จะเป็นขา L แบบนี้พร้อมกับอะแดปเตอร์ตรงรุ่นของ Forza สามห้าศูนย์ Forza สามร้อย ก็ใส่ได้ต่อเป็นปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะ นี่ครับ ตัวระยะของตัว rack เนี่ย ถ้าเราขี่ rack เปล่าๆนะครับ ไม่เกินแฮนด์ มุดได้ปกตินะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราขี่โดยใช้กล่องเนี่ย อาจจะต้องเผื่อนะครับ ผมให้นิยามไว้ว่าเผื่อประมาณหนึ่งฝ่ามือนะนะครับ ฝ่ามือแบนๆนะ อ่า หนึ่งฝ่ามือเผื่อไว้หน่อยนะครับ จากวัดจากระยะของกระจกหรือปลายแฮนด์ออกมานั่นเองครับผม นี่เลย เวลาใส่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ ปุ๊บวาง เข้าไปที่ตัวแง่งของมันนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อน โอเค พอเราวางไปแล้วนะครับ เรากดปุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ เพื่อที่จะให้สลักเนี่ยมันเข้าล็อกครับ ให้สลักตัวนี้มันเข้าล็อกปุ๊บ เดี๋ยวโฟกัสที่หนึ่ง อ่า นี่ฮะ ตรงคูเนี่ยฮะ สังเกตนะครับ ถ้าสมมุติว่าสปริงมันยังโผล่อยู่อย่างนี้ แสดงว่าชุดล็อกยังไม่เข้าล็อกนะ อ่า ต้องปล่อยให้เขาแบบ อ่า นะครับ เข้าล็อกแบบนี้สนิทสนิทนั่นเองนะครับ ความจุ ยี่สิบสาม ลิตรใส่หมวกกันน็อก อ่า ใส่ ใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กได้หนึ่งใบนะครับ เราเคยทำรีวิวกันไปแล้ว และส่วนของที่สำคัญก็คือเซตนี้เนี่ยเราทำการเปลี่ยนกุญแจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกุญแจชุดนี้สามารถเปิดได้ทั้งสามใบเลยนะครับ สอง สองข้างซ้ายขวาแล้วก็ใบบนด้วย ความจุ สี่สิบแปด ลิตร สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบเต็มๆเลย นี่ครับ อ่า ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบเต็มๆ ปั๊บ ถอดออกก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ สำหรับ SHAD SH สี่สิบแปด ยกขึ้นครับ อ่า ดูอีกครั้งนะครับ เลื่อนกุญแจมาที่เฉียงลงมาที่ตัว R นี่ครับ เขียนอ่านว่า release นะครับ อ่า แล้วก็ดึงสลักตัวนี้ลงมานิดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่ากุญแจไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง release หรือตำแหน่ง R หันลงมาแบบนี้นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะดึงตัว สลักนี้ได้ เราต้องดึงกุญแจลงมาหมุนให้มาอยู่ ในตำแหน่งนี้แบบนี้เราจึงจะดึงสลักนี้ออกมาได้ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงครับ อ่า ยกขึ้นแล้วก็ถอยหลังได้เลย แล้วก็ยกปุ๊บ แบบนี้นั่นเองนี่ครับ ตัวถาดเป็นถาดของ SHAD แท้ตรงรุ่นของ SHAD SH สี่สิบแปด วางอยู่บน rack Revolution แบบนี้เท่ๆ อ่า เวลาใส่นะครับ เราก็ใส่ให้ตัวกล่องเนี่ย มันเข้าเดือยก่อนบริเวณนี้ สังเกตนะครับ อันนี้เข้าเดือยเรียบร้อย เข้าสลักเรียบร้อย เราก็เอาตัวนี้ง้างลงมานิดนึง แล้วก็สังเกตนะครับ จุดบริเวณนี้ครับ อ่า มันเข้าล็อกเรียบร้อยไหม ถ้าเข้าล็อกเรียบร้อยแล้ว เก็บ มือจับลงปุ๊บนี่ฮะ แล้วก็ล็อก กล่องเป็นอันเรียบร้อยออกเดินทางได้ โอเค สวยๆ เท่ๆ ลงตัวแบบนี้ครบๆ นะครับ จบๆ ที่ Touring Edition เดี๋ยวสนนราคาเราจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะครับ จะใส่รายละเอียดไว้ให้แต่ละชิ้นเลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับ สวัสดีครับ